ที่โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ใต้ร่มพระบารมีสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับรวมถึงมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพที่มีต่อพี่น้องประชาชนที่จังหวัดพะเยาครับโดยกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ
บ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริบ้านหนองห้าตำบลร่มเย็นอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาถือเป็นหนึ่งในโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริที่มีจำนวนทั้งหมด5แห่งซึ่งในอดีตนั้นบ้านหนองห้าตำบลร่มเย็นอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยามีสภาพพื้นที่เป็นป่าเสื่อมโทรมเป็นผลมาจากการถูกบุกรุกแผ้วถางเพื่อทำไร่เลื่อนลอยบางส่วนของพื้นที่มีการปลูกพืชเสพติดรวมไปถึงมีปัญหาด้านความมั่นคงตามแนวชายแดนประกอบกับมีราษฎรชาวไทยภูเขาเผ่าต่างๆที่เคยถวายฎีการ้องทุกข์ขอพระราชทานความช่วยเหลือเรื่องที่ดินทำกินเป็นจำนวนมาก สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจึงมีพระราชดำริที่จะให้ราษฎรเหล่านั้นเข้ามาช่วยฟื้นฟูสภาพป่าเพื่ออนุรักษ์แหล่งต้นน้ำลำธารในพื้นที่ดังกล่าวจึงได้จัดทำเป็นโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่และมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถขึ้นพระบรมราชชนนีพันปีหลวงก็ได้มาให้การสนับสนุนการฝึกอบรมศิลปาชีพและปลูกฝังความรู้ด้านการเกษตรการอนุรักษ์ธรรมชาติแก่เกษตรกรที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่เพื่อให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างผสมกลมกลืนโดยคนเป็นผู้พิทักษ์รักษาป่าและป่าจะให้ความร่มเย็นเป็นแหล่งผลิตอาหารของคน กรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพะเยาได้เข้าไปดำเนินการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตข้าวแบบนาขั้นบันไดจัดทำแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์น้ำรูและสนับสนุนปัจจัยการผลิตให้กับเกษตรกรในพื้นที่โครงการพร้อมถ่ายทอดองค์ความรู้แบบยั่งยืนให้กับเกษตรกรได้เรียนรู้วิธีขยายพันธุ์ข้าวบนพื้นที่สูงเพื่อจะได้ขยายผลไปสู่ชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงต่อไป
เมื่อก่อนนี้ทดสอบทุกสายพันธุ์นะครับแต่ข้าว ใช้พันธุ์ข้าวน้ำรูได้ผลผลิตดีที่สุดแล้วก็สามารถขึ้นพื้นที่หนาวได้ส่วนมากก็คือเขาเคยชินนะครับเนาะเพราะว่าเกษตรกรเคยชินในพื้นที่เมื่อก่อนเขาปลูก ในสภาพไร่แต่เราปรับพื้นที่นาให้เขาครับนาขั้นบันไดตาม พระราชดำรัสของท่านข้าวพันปีท่านบอกว่าให้ มีข้าวบริโภคในเพียงพอต่อในพื้นที่ครับให้ผลผลิต สูงและก็เกษตรกร ต้องกินข้าวในพื้นที่ครับปลูกข้าวเอง ในพื้นที่ ของโครงการครับเพื่อให้เพียงพอต่อการบริโภค
21 ปี 21 22 ปีตั้งแต่เปิดโครงการมาก่อนหน้านี้ตอนที่เป็นข้าวหยอเป็กปัจจัยปีนันดาเนี่ยผลผลิตมันจะได้น้อย แต่รสชาตินี่จะบอดีแต่ได้ตอนนี้รสชาติดีรสชาติแบบมันเหนียว ยิ่งนานยิ่งมือไปเนี่ยผลผลิตจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ โปรกาข้าวเอามาตั้งแต่ปีแรก มันจะมีเข้ามาทดลองหลายอย่างแล้วก็ทดลองอันไหนผลผลิตดีก็จะเลือกเอาตัวนั้น แรกๆหลายอย่างข้าวหอมมะลิข้าวทดลองเนี่ยแต่มันได้ผลผลิตก็เลยตั้งออกไปเลยออกนาลูแบบนี้
จุดเด่นของโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ในพื้นที่ของจังหวัดพะเยา เนื่องจากว่าเป็นจังหวัดที่มีสภาพภูมิอากาศนะครับผมแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ อันนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับผมที่จะทำให้โครงการขับเคลื่อนได้ มีน้ำที่เพียงพอมีอากาศที่เหมาะสมต่อการปลูกพืช อันนี้คือเป็นปัจจัยหลักเพราะว่าตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ของภูมิประเทศที่เหมาะสม จริงๆแล้วเราคงจะมีการขยายในเรื่องขององค์ความรู้ตลอดจนถึงที่เป็นนโยบายของทางกระทรวงแล้วก็รวมถึงกรมการข้าวเองที่จะสนับสนุนเครื่องมือหรือเครื่องไม้นะครับผมให้กับกลุ่มชาติพันธุ์นะครับผมให้เขามีปัจจัยการผลิตที่เหมาะสมนะครับผมสามารถทันต่อยุคทันต่อโลกทันต่อยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะทำดำเนินการในกรมการข้าวเองโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองเนี่ยให้ความมุ่งเน้นคือให้ชาวบ้านซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์มีความหลากหลายมากนะครับแล้วก็มีความอ่อนไหวเขามีการแลกเปลี่ยนสินค้าทางเกษตร หรือว่ามีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมอยู่ตลอดเวลา เราต่างหากที่ต้องไปสร้างความเข้มแข็งตรงนี้ เป็นความท้าทายหนึ่งของกรมการข้าว หลังจากนี้นะครับผมเราจะทำให้เขาเนี่ยได้วิเคราะห์ในการพัฒนาต่อยอดในเรื่องของการตลาด ในเรื่องของการแปรรูป แล้วก็ทำผลิตภัณฑ์ของเขานะครับที่นอกเหนือจากการพอมีพอกินแล้วเนี่ยเพิ่มมูลค่า แล้วก็จะเป็นการรักษานะครับผมฐานเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับผมให้ยังคงอยู่ใน ชุมชนดังกล่าว หมู่บ้านดังกล่าว
วันนี้เกษตรกรทั้ง 12 ครัวเรือนอยู่ได้อย่างพอเพียงร่มเย็นและมีความสุขภายใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ท่าน